สวัสดีครับผม กับ น้องตะไคร้ครับผม
จับกบยังไงได้หมดแถวบ้านขามที่แถวไหนแถววังวันแถวอะไร
จะไปจับอึ่งกันครับ กับ ทีมงานครับผม
หากบยา
ครับผม
เอ้า อยู่มาไปบ้านก้อนนี่ผมนอนก็ได้
พันผล พันผลชี้เป้ามาครับผม นี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับไปหาอื่นครับผม
พันผล พันผลบอกว่า อึ่งออกตอนเช้าเลย
อ๋อผมจับมาเมื่อวันนะวันนี้นะ
โอ
จับกลางวันเลยนะ
้ ยังมีหลักฐานอยู่คามือครับผม
มือเหนียวออกไปหลายแล้วได้ยางมันเนี่ย้
นี่ครับผม โอ
จับกันกลางวันเลยเหรอ
แล้วก็อีก ทีมงานหนึ่งครับผม นี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ลองดูท่านที่มาร่วมงาน
ไปกินเล่มข้างหน้าครับ
ชื่ออะไร ครับผม
ฝากนะครับฝากด้วย
แล้วก็
ไอเลี้ยวย่าง
พี่เก๋ครับผมอีสานพอกระเทินครับผม
สวัสดีครับผม
แล้วก็พันไก่ครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้ ไปกันยาวๆครับผม รอดู อยู่ หน้านู่นเลยครับผม
โอ้ยมาถึงที่หมายแล้วครับคนเยอะมาก
ครับผม คนเต็มเลย
เยอะมากถึงมากเลยครับโอ้มารอจับอึ่งนะครับ
นี่ครับผม
เยอะมาก
นู่นครับ
นี่ก็เป็นที่เราจะลงกันจุดนะครับ
โล่งๆครับผม
รอจับอึ่งครับพี่น้องโอ้รถเยอะมากครับ
นี่ครับ อุ้ยรอจับอื่นกันหลายเลยครับผม เปิดพี่น้องตลอดสายครับผม
เยอะมาก
โอ้พี่น้องมาจากที่อื่นเยอะแยะเลยครับผม ยอดครับ
เยอะอะโอ้แสดงว่า ได้
เยอะจัดเยอะจัดโอ้โห
เรากลับเรากลับเรากลับเลย วิววิววิว
เอาเอาวิวพอแล้ว
นี่ ผมก็มาหาอึ่งอยู่อำเภอจักราชครับโอ้ยคนมารอเพียบเลย ครับ อำเภอจักราชฝนตกแรงครับพี่น้อง คนก็มารอเยอะมาก เยอะมากถึงมากๆเลย เพื่อจะมารอลงดูอึ่งกันครับพี่น้อง เยอะมากเลย โอ้ยพี่น้องมาถึง
ลงไม่ได้โอ้ยโอ้ยจะกี่พายไปทำไมดอกอื่นเนาะ
ผมมาถึงแล้วครับผม
มามาเช้ามามันก็ขึ้น
อันนี้ใช่ไหมพี่ที่พี่ถ่ายลงอะครับ
จ้าจ้านี่แหละน้องนี่แหละ
นี่ครับผมน้องนี่ครับผม อำเภอจักราชครับผม หรือง่ายๆก็ดงดิงดงนางดำครับผม เปิดพี่น้อง ที่พันผลมาตอนเช้าครับผม ที่ว่าฝนตกใหม่ๆครับผม พี่น้องโอ้ย มันเงียบครับผม คนมารอไลน์ครับ น่าจะ น่าจะออกกลางคืนครับ น่าจะอึงอึงกระโดนน่าจะออกเช้าครับ แต่อึงค้างลาย ลายครับผมพันผลถ่ายลง YouTube ตอนกลางวันครับผม คนเริ่มจับอึ่งกันแล้วพี่น้อง อึ่งร้องระงมเลยครับผม ครับพี่น้อง เสียงร้องระงมเลยครับ ผมได้มาแล้วครับสี่ตัวครับผม
จุกเดียวเลยนั่งหัวจิ้มกันเลย
โอ้ย ผมยังไม่ได้จักแต้มเลยครับ ครับผม เจอแล้วครับ อู้ย อึ่งโคตรครับอึ่งโคตรอึ่งเผาครับอึ่งเผา ครับผม อึ่งเผาครับผม ใส่ถุงครับ เจอแล้วครับนั่นครับผม นั่นครับผมพรางตัวอยู่ ไหน โอ้อีกตัวหนึ่ง โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ด้วย โอ้โอ้โอ้โดดโดดโอ้ โอ้โอ้โอ้ จับ นู่นครับผม นู่นครับ นี่เห็นไหมพี่น้อง นอนหมอบ หมอบอยู่ครับผม นี่ครับ ครับผม ตามใน ในทุ่งก็นี่แหละครับใช้ แบบ แบบยาวครับโอ้ มันๆอยู่ครับนี่ นี่ของลุงแกอยู่ในในยามนี่ครับผม หลายอยู่หลายอยู่ ผม นี่ครับของ
อุ้ยไปจับบอลไม่มีน้ำนะมันก็มอบกุมดีอยู่ดิพี่
พี่เก๋ครับผม พันเก๋ครับผม เปิดพี่น้อง
ผมไม่รู้เลย
ดูครับ ในในของ
ตัวไหนตัวนี้
พันธามครับผม
ตัวผู้ตัวผู้
อ๋อ นี่ผมครั้งแรกไม่ค่อยเป็นอะไร
ตัวเมียเนาะตัวไหนเนาะ
โอ้นี่ครับของพันธาม
แต่อึ่งไม่แดง
หัวไข่ ไข่ไหม
อันนี้ของผมครับนี่ของผม
เห็นไข่ละลายเลยวันนี้มันผมจะกินไข่แล้วเว้ย้
โอ ย ของผมครับ
ตัวจะอยากแล้วหามันนานเลยดิ
นี่ของพันไก่ครับ
ไหนของทีมงานเรา
อ่าไหนมันเอามาโชว์ดูของพันวิ่งก็ไม่ธรรมดาดิ
โอ้ของพันไก่
เอาตรงไหนมานี่
นี่ครับผม เรามาดูผลงานของพันผลครับ โอ
ครับมันคืออยู่ครับ
้
ไข่ไข่ด้วย
ไปทางเดียวกันครับ
จะเห็นไหม
โอ้มีมีอึ่งสีชมพูโอ้อึ่งอะไรอ่ะ
นี่ อึงดังอึงดัง
อึ่ง โอ้ พันผลก็จะขอตัวกลับก่อนครับผม
ครับผม ประมาณไก่เนาะ
ครับผม
สารพัดสารพัดอึ่งเลยนี่
ก็ค่ำคืนนี้ก็ เราจับอึ่งกันเนาะสนุกสนานครับผมก็
สารพัด สารพัดแนวเลยดิหลายหลากหลายแนว
เยอะพอสมควรครับคนครับผม
ไฟก็เสียอยู่
ก็เราได้คนละนิดคนละหน่อยครับคนละโลกว่าๆ
อะไรเนาะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็จับอึ่งสนุกสนานกันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพันนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลืมส่องไฟให้